นะ เขาจะให้ลอดอุโมงค์
เรื่องมันมีอยู่ว่าเราใช้ GoPro ตัวนี้ เป็นกล้องหลักในการถ่ายคลิป ต่อไมค์บรรยายสิ่งต่างๆที่เราได้พบได้เห็นไว้ใน GoPro ตัวนี้หมดเลยครับ ส่วนกล้อง DSLR และสมาร์ทโฟนเราใช้สำหรับถ่าย insert เล็กๆน้อยๆเท่านั้น การเดินทางและการถ่ายทำเป็นไปอย่างราบรื่นเกือบตลอดทั้งทริป จนมาถึงสถานที่สุดท้าย นั่นก็คือ ถ้ำนาคี ตอนที่ไกด์เริ่มพาเราเดินขึ้นไปเนี่ยไกด์จะอธิบายว่าทางขึ้นกับทางลงถ้ำนาคีเนี่ยจะมีต้นยางใหญ่อยู่ด้านละหนึ่งต้น เชื่อกันว่าเป็นลูกเทวดาคอยเฝ้าทางขึ้นและทางลงถ้ำแห่งนี้นั่นเอง ก่อนจะถ่ายแต่ละจุดผมก็จะยกมือไหว้และขออนุญาตก่อนทำการถ่ายทุกครั้ง เริ่มตั้งแต่ต้นยางทางขึ้น นาคีหัวที่ 9 นาคีหัวที่ 1แล้วลอดอุโมงค์ขึ้นไป ไปเจอถ้ำนาคี ไหว้พระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย นาคีหัวที่ 2 นาคีหัวที่ 3 แล้วก็มาเจอประตูเมืองบางบท นาคีหัวที่ 4 ทุกที่ที่กล่าวมา ผมได้ยกมือไหว้ขออนุญาตก่อนที่จะถ่ายทั้งหมด ระหว่างเดินลงจากถ้ำ เราก็ได้พบต้นไม้เปลือกสีดำขนาดใหญ่อยู่ข้างทาง แฟนของผมจึงทักว่า ใช่ต้นยางที่ไกด์เล่าให้ฟังหรือเปล่า ผมจึงรีบหยิบกล้องขึ้นมา แล้วก็กดบันทึกบรรยายไป แล้วก็รีบเดินต่อ เนื่องจากว่าข้างหลังผมนี่ยังมีคนรอลงเป็นแถวยาวเลยนะครับ ทีนี้พอจะถ่ายต่อกล้องก็เงียบไปเลย เปิดไม่ขึ้น เลยถอดแบตออกใส่ใหม่ ทีนี้เปิดได้ครับ ถ่ายได้แต่ว่ากดหยุดไม่ได้ เลยถอดแบตออกอีกรอบหนึ่งแล้วใส่ใหม่ เปิดขึ้นมารอบนี้เรียบร้อยเลยครับ ขึ้นข้อความว่า Card Error เลยเปลี่ยนมาใช้กล้อง DSLR ถ่ายต่อ ตั้งใจไว้ว่ากลับถึงบ้านแล้วจะกู้ไฟล์คืน ก็กู้ได้นะครับ กู้ได้หมดทุกไฟล์ แต่ว่าไฟล์เสียหายเล่นไม่ได้สักไฟล์เดียวเลยครับ ลองหาโปรแกรม Video Repair มาซ่อมไฟล์ดู ก็ปรากฏว่าไฟล์ที่ได้มาก็ไม่สมบูรณ์อีกนั่นแหละ ไฟล์มันกระตุกไม่สามารถใช้งานได้
พญานาคสามเสียนสามเสียน
งานนี้เลยต้องปล่อยไปคงไม่ได้คืนแล้วครับ ผมมองเหตุผลไปใน2ทิศทางนะครับ เหตุผลทางที่1ก็คือเกิดจากปัญหาของอุปกรณ์เทคโนโลยีซึ่งย่อมเกิดขึ้นได้ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะตัดทิ้งเสียไม่ได้ นั่นก็คือความเชื่อในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินั่นเองครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเชื่อ เพราะฉะนั้นหากใครที่ไม่เชื่อ หากไปในสถานที่ต่างๆ ที่เขามีความเชื่อความศรัทธา ก็อย่าไปลบหลู่นะครับ คอนเทนต์นี้ก็ควรจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท้ายต่อไปนี้ เราได้นำคลิปที่มาจากกล้อง DSLR และกล้องสมาร์ทโฟน ที่เราได้ถ่ายไว้ในบางช่วงนะครับ มันอาจจะไม่ประติดประต่อเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราอยากทำเก็บไว้ดู ทุกท่านที่ชมมาถึงตรงนี้ ถ้าจะกรุณาก็ติดตามรับชมให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ เดินจากชั้น 5 ขึ้นไปชั้นที่ 6 นะครับ ถึงจุดนี้จะมีหน้าจอ
คือถ้ำพญานาค
ถ้ำพญานาค
ชั้นที่ 6 นะคะ
ขึ้นบันไดมาก็เจอเลย อันนี้เป็นปางนาคปก หินตรงนี้ถ้ามองจากมุมนี้ไปนะครับ จะเหมือนหน้าคนมากเลย มีจมูก มีคิ้ว มีปาก ลองมาสังเกตดูนะครับ อยู่ชั้นที่ 6 ขึ้นมาแล้วเดินบนทางด้านซ้ายมือ ช่องตรงนี้จะมี ด้านริมด้านซ้ายนี่จะเป็นต้นไผ่เล็กๆนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นผนังหิน เป็นวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่ง บนภูทอกนะครับ ออกมาที่โล่งแล้ว กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับไม่ได้มีกันสั่น
จากวิวป่าไผ่มานะครับ ก็จะกลายมาเป็น วิวหน้าผา กับระเบียงไม้นะครับ
ตรงนี้แหละนะคะที่เป็นไฮไลท์เนาะ
ไปกันต่อ ตรงนี้จากชั้น 5 จะรอดอุโมงค์ลงไป ที่ชั้น 4 และชั้น 3 ได้นะครับ
ให้เวลา10 นาทีนะคะลงไหม
ข้างนี้บ่ชันแต่ข้างบ่ชันดีกว่า
โอ้ใส่แว่นนี้เลยค่ะ เลย ทำไมต้องเลื่อน
นี่ครับมีหลวงพ่อ ลงด้วย แซงลงไปก่อน
อิ่มความสุข
ที่พักของเรานะครับอยู่ตีนภูเลย ตีนภูลังกานะครับ มองขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะเห็น ยอดภูลังกานะครับ เป็น พระธาตุของหลวงปู่เสานะครับ โดดเด่นอยู่ข้างบน แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จองคิว จองไม่ทันนะครับ จองไม่ทัน ก็มาพักที่นี่ แต่ว่าเราจะไปขึ้นถ้ำนาคีแทนนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอบ้านแพง ไม่ไกลจากที่นี่มาก โอกาสหน้าเราจะต้องกลับมา ปีนภู ลังกานะครับ ที่ถ้ำนาคากันให้ได้ อรุณสวัสดิ์ เป็นไง นอนเฝ้าภูลังกา เคยขึ้นไปยัง ที่นี่บ้านพักตีนภูโฮมสเตย์นะครับ อยู่ด้านหน้าเขาภูลังกาเลย เราพักกันเมื่อคืน เขาจะคิดหัวละ300 บาทนะครับ มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ ครับ ด้านหน้าที่พักก็จะเป็น มองเห็นวิวภูลังกานะครับ มองไปที่ยอดก็จะเห็นพระธาตุหลวงปู่เสานะครับ อยู่ข้างบน แบบนี้เลย บรรยากาศดีมาก ดูด้านหน้าเรือนะครับ เพื่อน คิวขึ้นถ้ำนาคา คิวขึ้นถ้ำนาคีนะครับ แน่นมาก ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นคิวถ่ายรูปกับ อันนี้เศียรที่หนึ่งนะครับ หรือหัวที่หนึ่ง เดินก่อนเลยก็ได้ อันนี้จะเป็นลักษณะ เหรียญขาดนะครับ แล้วก็ตกลงมา ตรงนี้เป็น ปากอุโมงค์ที่จะขึ้นถ้ำนาคีนะครับ รอคิวกันขึ้น
อ๋อที่เราถ่ายรูปขึ้นมาจะเป็นหัวที่สี่
ตรงนี้จะเป็นทางลง
แต่ถ้าเป็นมุมของเรามันจะเหมือนกับแงน
บริเวณนี้เมืองบางบทนะครับ ผาเสียนที่ 4 50 เมตร ใช่เหรอ
เราลงมาจากจุดที่ชันที่สุดนะคะไต่เชือกลงมาเรื่อยๆเลยนะคะถ้าใครจะมาแนะนำให้เตรียมถุงมือมานะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะมาเจอกับต้นไม้ ชนิดที่หนึ่ง ไม่รู้ต้นอะไรเลย มี1 2 3ที่เหี่ยวแห้งไปแล้วก็มีนะคะ นี่ตรงนี้ เหมือนสตอเลย เป็นฝักๆไม่รู้เรียกอะไร <laughs> ต้นใหญ่มากโอ้ยลูกใหญ่มากดู นี่นะคะเป็นจุดพักน่าจะเป็นจุดที่น้ำตก ตกลงมาจากชั้นนู้นแหละนะคะไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกชั้นไหน แต่ว่า ก็จะมีเป็นหลุมหลุมหลุม น่าจะเล่นน้ำได้แหละถ้าหน้าฝน เหมือนอุ้งตีน เนาะ
ใกล้จะ ถึงทางออกแล้วนะครับตอนนี้
ในที่สุดเราก็พิชิตถ้ำนาคีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา เราใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ขอปิดทริปณตรงนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ROUTE 1973 ค่ะ สวัสดีค่ะ